Tier list ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง LOOKISM ภาคปูซาน จะมีใครกันบ้างและอยู่ tier ไหนกันบ้างก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเนบ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผม ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับ หรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ย สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับ เข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม <laughs> ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
มาครับผมเรียกได้ว่าในภาคปูซานก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วล่ะนะครับผมหลังจากที่ภาคปูซานจบไปนะครับก็แน่นอนนะครับผมว่าเอาจริงไม่แน่นอนหรอกนะครับแค่กูอยากทำเฉยๆนะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับจะมาทำการจัด tier list กันนั่นเองนะครับสำหรับ tier list LOOKISM ภาคปูซานนะครับผมตามความแข็งแกร่งเนาะก็มาดูกันนะครับผมว่าความเห็นของผมจะเป็นยังไงนะย้ำอีกทีนะครับความเห็นส่วนตัวล้วนๆ 100% นั่นเองเนาะ ก็ระดับ tier จะมีดังนี้นะครับระดับจงกรนะครับผมเกือบจงกรนะครับโคตรราชานะครับผมราชายุคหนึ่งขั้นสูงนะครับราชายุคหนึ่งนะครับแล้วก็ระดับยุค2ทั่วไปนั่นเองนะ มาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับผมกับวาสโกนั่นเองนะ วาสโกร่าง base เนี่ย จากที่ดูนะเว้ยคือไม่ได้เก่งเลยเลย <laughs> วาสโกร่าง base คือไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับพูดตามตรงเนี่ย ดูจากทรงผมคิดว่าวาสโกร่าง base เนี่ยน่าจะอ่อนกว่าราชายุคหนึ่งอีกนะ ฉะนั้นเนี่ยดูจากทรงแล้วผมขอให้อนุญาตให้วาสโกร่าง base เนี่ยอยู่ที่ระดับยุค2ก่อนแล้วกันนะ ต่อมาวาสโกร่างวีรบุรุษนะครับผม วาสโกร่างวีรบุรุษเนี่ยคือโอ้โห โดดมาเยอะมากนะครับ เพราะอย่างที่รู้ๆกันนะครับผมว่าการสเกลของช่องเราเนี่ยนะครับหนึ่งในวิธีการสเกลที่ผมจะใช้บ่อยๆ ก็คือการสเกลตามการบรรลุ และดูจากทรงคือวัดโก้แม่งบรรลุทั้งความเร็วและพละกำลังแน่ๆนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าบรรลุ2ขั้นขนาดนี้นะครับก็ต้องอยู่ใน tier ราชายุคหนึ่งระดับสูงอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมากับคิมยองนะครับผมจริงๆคิมยองเนี่ยผมจะไม่จัดก็ได้นะเว้ยเพราะจริงๆภาคนี้ไม่ได้มีบทนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าจะให้จัดจริงๆเนี่ยนะครับคิมยองตอนปกติเนี่ยผมก็ยังยืนการคำเดิมนะครับว่าก็อยู่ในระดับยุค2นะครับผมแต่ว่าเหมือนกับวาสโก้เลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดไอ้เจ้าโหมดสายเลือดขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเก่งขึ้นเยอะนั่นเองนะจากการที่ฟีตอนสู้กับจงกรคือพูดตามตรงมันค่อนข้างจะดูเวอร์มากเลยนะเว้ยหมัดเดียวจงกรแม่ง ขนาดนั้นอะจงกรคือหน้าเหวอเลยนะเว้ยโดนหมัดคิมยองหมัดเดียวอ่ะนะครับแต่โดนไปแค่แบบหมัดเดียวไงหลักๆนะครับหลังจากนั้นก็คิมยองก็จอดนะครับ <laughs> คือแม่งมีดีแค่ strength นะครับผม strength เนี่ยผมบอกนะคิมยองเป็นหนึ่งในตัวละครที่แม่งแบบ ผมว่าหนึ่งในตัวที่แบบตีได้แรงที่สุดแล้วอ่ะอาจจะไม่เท่ามาแทซูแต่ว่าคิดว่าดูจากทรงก็คือแรงมากๆแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะหน้าจงกรอ่ะบอกทุกอย่างนะครับหน้าจงกรตอนที่โดนเข้าไปบอกทุกอย่างนะครับจงกรมันอึดขนาดไหนทุกท่านก็น่าจะรู้นะแต่ไปว่านั่นแหละนะครับด้วยฟีตรงนั้นเนี่ยผมมาขออนุญาตให้ คิมยองนะครับผมดูจากทรงแล้วเนี่ยผมคิดว่านะราชายุคหนึ่งทั่วไปเนี่ยแม่งไม่น่าสามารถซัดจงกรให้อ่วมซะขนาดนั้นได้นะครับผมฉะนั้นก็เลยต้องเรียกได้ว่าให้อยู่ราชายุคหนึ่งขั้นสูงไปอีกคนเลยนะแต่ด้วยคำที่ว่าตอนนี้เนี่ยฟีดแม่งไม่พอเว้ยแล้วแม่งก็โชว์น้อยน้อยขออนุญาตให้หลังวาสโกไปก่อนละกันนะถึงแม้ว่าใจผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเก่งกว่าเล็กน้อยก็ตามมันเนาะนะครับผมต่อมาครับมีในส่วนของ มันชื่อว่าอะไรนะแม่งกูลืมอีก คิมยองนะครับผมก็จะต้องมีในส่วนของจางนั่นเองนะมันเกี่ยวตรงไหนช่างเหอะนะครับเรียกได้ว่าจางนะครับผมร่าง base เนี่ยส่วนตัวไม่สูงกว่านะ ร่าง base จางผมจะให้สูงกว่านะครับผมเพราะว่าจางเนี่ยมันจะมีในส่วนของเรื่องไอ้ไม้ตะบองนะที่เราก็จะเห็นกันอยู่แล้วว่าร่าง base มันที่ใช้ไม้ตะบองเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้อ่อนเลยนะฉะนั้นก็ขอให้อนุญาตเนี่ยแค่ร่างไม้ตะบองเลยนะปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ระดับราชายุคหนึ่งเลยนั่นเองนะรวมกับไอคิโดเข้าไปด้วยนั่นเองเนาะ ต่อมากับจางนะครับผมเวอร์ชั่นที่ใช้โหมดสัตว์ป่านะโหมดสัตว์ป่าจางเนี่ยเรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ยคือโชว์ feat หนาสุดแบบเยอะสุดเลยนะครับผมเพราะเรียกได้ว่าจางในโหมดสัตว์ป่าเนี่ยนะครับแข็งแกร่งนะครับผมดูจากทรงนะคือยังไงก็แบบขั้นต่ำก็เท่ากับไอ้นี่แน่ๆมันอยู่ไหนวะไอ้ราชาไม่ใช่ราชาเดี๋ยวไอ้ปูซาน number เท่าไหร่อะที่มันเป็นยุคหนึ่งอะนะครับที่มันใช้กรงเล็บอะนี่แบ็กจินนะครับผม number 4นะเรียกได้ว่าดูจากทรงเนี่ยนะครับผมขนาดแบ็กจินเนี่ยเป็นระดับแบบราชายุคหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะระดับสูงเลยนะครับผมเพราะดูจากทรงเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ number อะไรว่า number 5 number 6เนี่ยมันแบบว่ามีทั้งพละกำลังและความเร็วแล้วนะครับผมซึ่งเอาง่ายนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูวิธีการจัด tier ช่องนี้บ่อยๆนะครับผมหรือวิธีการสเกลของช่องผมบ่อยๆนะครับราชายุคหนึ่งในที่นี้เนี่ย แม่งคือคนที่บรรลุแค่ด้านเดียวนะเว้ย นะครับระดับบรรลุด้านเดียวอ่ะนะครับผม ส่วนราชายุคหนึ่งขั้นสูงเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของเหล่าคนไหนก็ได้นะที่แข็งแกร่งประมาณระดับบรรลุ2ขั้นนั่นเองนะคือไม่จำเป็นที่ว่ามึงต้องบรรลุ2ขั้นนะเว้ยแค่ว่าแข็งแกร่งระดับนั้นก็พอนะครับอันนี้คือคำจำกัดความของ เขาเรียกว่าอะไรนะราชายุคหนึ่งสูงของผมกับราชายุคหนึ่งระดับปกตินั่นเองนะก็โอเคครับมาต่อกันนะครับผมก็นั่นแหละดูจากทรงคือจางมันเก่งมากนะมันเก่งกว่าไอ้แบ็กจินเลยนะครับถ้าเกิดสู้ไปเรื่อยผมมองว่าน่าจะชนะได้นะครับผมเพราะจางแกดูยังชิลอยู่เลยนะครับนะฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับให้อยู่ราชายุคหนึ่งสูงมานั่นเองนะแต่ผมก็ขอให้ไหนดีวะ ให้หน้าสุดไปเลยแล้วกันนะนะดูมีทรงสุดละนะครับผมแต่ตอนนี้น่าจะโด <laughs> นนายแจกยอนตบคว่ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้หายไปไหนนะครับหรือไม่ก็อาจจะมาช่วยไงและแบบพอแบบเอ้าอ๋อสรุปแม่งไม่มีอะไรนี่หว่ากลับดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับไม่รู้ยังไงนะ ต่อมานะครับผมกับเดี๋ยวเอาไหนๆเราเอาแบ็กจินมาแล้วนะครับเราเอาจัดปูซานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโดยแบ็กจินเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ไปราชายุคหนึ่งขั้นสูงนะซึ่งดูจากทรงเนี่ยด้วยความที่ว่า feat มันน้อยและแทบไม่มีอะไรเลยนะครับโดนนานจักรยอ one shot นะครับผมก็เลยคิดว่า เอ้ยไม่ใช่ one shot ดิ2ช็อต เห <laughs> มือนจะ2ช็อตนะครับก็อยู่ราชายุคหนึ่งสูงไปนั่นแหละนะครับแต่อยู่ต่ำสุดไปก่อนแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับผมกับ ใครดีนะครับนี่เดี๋ยวเราจัดไอ้เจ้าพวก <laughs> ไอ้เจ้าพวกนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมพวกนี้เนี่ยผมให้อยู่หน้าอยู่หลังทุกคนก็คงจะเอามันกูจัดอะไรของกูเนี่ยพวกนี้เนี่ยผมให้อยู่หน้าอยู่หลังทุกคนก็คงจะไม่แบบว่าติดอะไรมากเนาะนะเพราะไอ้พวกนี้มันไม่ได้มีบทอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับก็ให้มันอยู่ๆไปเลยเนี่ยอย่างนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องคิดมากนะ <laughs> นั่นแหละนะครับอีกคนไปอยู่ไหนวะนี่นะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งผมจำได้อยู่มันอยู่ในนี่โอเคนะครับครบแล้วนะ ก็พวกนี้ก็อยู่ระดับยุค2นะก็คงจะเรียกได้ว่าพูดกันได้ง่ายๆยังไงมันก็อยู่ระดับยุค2อยู่แล้วนะดูจากทรงนะ ต่อมานะครับผมเรามีวาสโก้เรามีจังมีพวกนี้ไปแล้วนะครับเรามาต่อกับนี่ดีกว่านะครับผมกับ เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมว่าผมจะจัด ปูซานก่อนโอเคเดี๋ยวจัดปูซานก่อนก็ได้นะครับ มาอันดับที่5อันดับที่5กับ6เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าอยู่นี่ไปนะอยู่นี่ไปนะครับผมแล้วก็เรียงมาเลยก็ได้แหละนะครับดูจากทรงก็เรียงมาเลยนะครับแต่ว่าจุงซอกเนี่ยจริงฟีดมันก็ไม่แย่นะเว้ย แต่ผมว่า ไม่รู้ดิ มันถึงจะดูไม่แย่แต่ว่ามันโดนคือผมบอกเลยว่าสเกลภาคเนี่ยมันแปลกๆเว้ยคือไฮยองซอก มันซัดหมัดเดียวแล้วเกือบล่วงซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าโหไฮยองซอกมันเก่งกับพวกวาสโก้ขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่สรุปก็ไม่นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเหมือนถ้าที่คุ้นๆถ้าเกิดผมข้อมูลผิดไปก็ต้องขออภัยนะแต่ดูจากทรงก็คือวาสโก้แม่งก็คือยังไม่ได้จริงจังแบบซัดเต็มร้อยแบบล่อทุกอย่างที่มีขนาดนั้นนะครับมันก็เลยบอกอะไรไม่ได้มากนะก็เลยอ่ะดูอยู่ทรงแล้วขออนุญาตให้มันอยู่ ต่ำกว่าไปก่อนแล้วกันนะครับให้มันอยู่ต่ำกว่าไปก่อนแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับผมกับnumber 2นะครับกับแบ็กซังแบ็กซังนี่ดูจากทรงคือเก่งนะเก่งเลยอะแบ็กซังนี่คือเก่งเลยแบบจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยแบ็กซังผมขออนุญาตให้อยู่หน้า สุดตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับนะดูจากทรงแบ็กซังเนาะต่อมานะครับผมกับ จิลังเลยดีไหม จิลังเลยไหมจิลังเลยก็ได้นะครับผมจิลังนะครับจิลังเนี่ยอันนี้เป็นในส่วนของตอนย้อนอดีตนะครับตอนย้อนอดีตผมมองว่าจิลังมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นว่ะผมมองว่าจิลังตอนย้อนอดีตมันดูจากทรงคือเอาชนะจีกงซอฟได้ใช่ไหมซึ่งจีกงซอฟย้อนอดีตเนี่ยมันก็คือมันไม่ได้มีแบบให้เห็นชัดๆว่ามันชนะจีกงซอฟจริงเปล่าแต่ดูจากทรงคือน่าจะชนะนะครับนะก็ผมจะขอถือว่าชนะไปละกันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าชนะจีกงซอฟที่บรรลุ2ขั้นได้เนี่ยยังไงมันก็ auto อยู่ tier นี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะแต่ด้วยความที่ว่ามันชนะแล้วดูจากทรงคือมันดูแบบสภาพคือแบบสะบักสะบอมมากนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยขอให้ตอนนี้ลังเลว่า จะให้อยู่ตรงไหนดีนะครับอ่ะโอเคผมให้อยู่หน้าสุดเลยแล้วกันนะผมให้อยู่หน้าสุดเลยนะดูจากทรงนะเพราะว่ายังไงจีกงซอฟเนี่ยมันบรรลุ2ขั้นมันก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับผมถ้ามันเอาชนะมาได้ทั้งที่สภาพมันคือเหนื่อยมากนะเว้ยนะเพราะมันล่าเรื่อยๆเลยใช่ไหมพวกราชานะครับผมถ้ามัน แบบขนาดเหนื่อยขนาดนั้นชนะมาได้นะผมก็เลยคิดว่ามันต้องเก่งมากๆเลยนั่นเองนะสำหรับจินลังตอนนั้นเนาะต่อมากับจินลังปัจจุบันที่เป็นร่างเบสที่ใช้แค่ศอกนะครับจินลังร่างเบสปัจจุบันที่ใช้แค่ศอกผมมองว่า น่าจะอยู่แค่ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับน่าจะไม่ได้อะไรมากนะจะอยู่แค่ตรงนี้เอ้ยคิดไปคิดมาเลยผมเอาจินลังเบสนี่ไปหน้าดีวะ เอาจริงๆก็ได้นะ มันก็ได้อยู่อะนะครับขอเอาอันนี้ให้หน้ากันเอาไปว่าไอเนี่ยจินลังตอนย้อนอดีตกับจินลังร่างเบสผมมองว่ามันไม่ได้แบบห่างกันมากแล้วกันนะครับแต่นี่ครับมาดูวันนี้ดีกว่านะครับกับจินลังที่ใช้วิชาคิมกับระยงอันนี้เนี่ยผมให้เลยนะครับว่าอยู่ระดับโคตรราชาแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าคือแม่งเก่งชิบหายอะว่ากันตามตรงนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่าโอ้โหแม่งแบบทำไมมันดูแบบไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลยอะมันดูแบบ overhype แบบคือส่วนตัวผมนะเว้ยผมนะคิดว่าแม่งไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่แรกเลย <laughs> มันทำได้แค่นี้ผมก็แบบรู้สึกโอเคแล้วนะครับผมเพราะผมไม่ได้คิดว่ามันจะเก่งเวอร์ตั้งแต่แรกนะ นะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับส่วนตัวผมคิดว่า feat ที่มันใช้ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะวิชาคิมกับระยงอ่ะแล้ว 1-2 ทั้งจีกงซอฟแล้วก็มาแทซูที่ทั้งคู่แม่งคือแบบบรรลุ2ขั้นทั้งคู่เลยนะเว้ย 1-2 ไหวชนะมาได้อ่ะนะครับแล้วยังมีแรงเหลือสู้ต่ออีกนะผมมองว่ามันเป็น feat ที่โคตรจะเวอร์เลยนะครับฉะนั้นก็เลยให้ไปที่โคตรราชาเลยนั่นเองนะต่อมานะครับผมกับจินลังอันเนี้ยร่างท้ายแล้วนะครับกับร่างที่เรียกได้ว่าพี่น้องมึงตายนะ <laughs> ดูจากทรงไม่รู้ตายจริงบอกเห็นแม่งเข้าโรงพยาบาลไปแต่ดูจากทรงก็น่าจะม่องแหละนะครับมันไม่ได้โชว์ให้เห็นนะเนาะดังนั้นแหละนะครับก็ตอนโกรธจัดนะครับก็เรียกได้ว่าอยู่เกือบจงกรไปเลยนะอันนี้แน่นอนนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าจินลังอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมให้อยู่ tier เกือบจงกรเลยนะครับซึ่งเกือบจงกรในที่นี้คืออะไรก็คือ สร้าง damage ให้จงกรได้แบบประมาณหนึ่งเลยนั่นเองอะนะนะครับผมแต่ไม่ได้แปลว่าจะเกือบชนะจงกรตามชื่อนะเว้ยผมแค่ตั้งให้มันดูเว่อร์เฉยนะครับสำหรับชื่อ tier นะ แต่ก็นั่นแหละนะครับซัดกีแท้ที่แบบว่าคุณก็รู้ว่าบิวแม่งโคตรหนาเนี่ยน่วมไปสักขนาดนั้นนะครับผมก็เลยเรียกได้ว่าให้อยู่ tier เกือบจงกรไปเลยนะแต่ท้ายก็แพ้ดีแหละเพราะคุณก็รู้นะว่ากีแท้นี่คือคนละรุ่นนะ มานะพูดถึงกีแท้ก็จัดกีแท้สักหน่อยละกันนะกับกีแท้ปัจจุบันก็ระดับจงกรแน่นอนนะไม่ต้องสืบ <laughs> โคตรเวอร์นะครับผมมาเรามาต่อกับเหล่าเด็กยุค2บ้างดีกว่านะครับกับในส่วนของนี่ละกันนะครับกับลีจินซองลีจินซองร่างเบสเนี่ยเรียกได้ว่าเดี๋ยวนะอันนี้กับอันนี้มันคนละอันเนี่ยว่ะเดี๋ยวโอเคนะครับผมมันคนละภาคนะครับนี่เอ้ยมันภาคเดียวกันนะครับแค่ว่ามันคนละช่วงแล้วมันจะสร้างมาแบบหลายอันทำไมวะ เอาจริงๆลีจินซองอ่ะ มันเป็นหนึ่งในตัวละครที่ ค่อนข้างเสถียรนะเว้ยคือมันไม่ได้แบบเหมือนวาสโกที่จะมีโหมดวีรบุรุษอะไรอ่ะคือมันเก่งยังไงมันก็เก่งอย่างนั้นเลยฉะนั้นผมขออนุญาตนะเว้ยมันแค่แบบจะมีไหนอย่างเช่นอันเนี้ยท่าเคาน์เตอร์จีกงซอฟใช่ป่ะซึ่งมันก็เป็นแค่ท่าไงมันไม่ได้เป็นแบบโหมดเหมือนเพื่อนมันนะครับก็เลยเรียกได้ว่า ผมจะจัดอยู่อันเดียวเลยแล้วกันนะสำหรับลีจินซองนะครับโดยจินซองเนี่ยดูจากทรงนะครับก็คือเก่งมากๆเลยนะผมส่วนตัวนะครับผมมองว่ามันน่าจะเก่งพอๆแบ็กซังนะครับถ้าเกิดสมมติสู้ต่อไปเนี่ยก็เรียกได้ว่า น่าจะเอาชนะได้เลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> แต่ก็คงไม่ได้ดูแล้วนะครับผมเพราะว่า <laughs> มันบินไปแล้วนั่นเองนะค่อนข้างที่น่าสนใจมากนะสำหรับตัวลีจินซองในปัจจุบันนะที่เรียกได้ว่าไม่ใช่กระสอบทรายแล้วนะนะครับผม ก็ จะให้หน้าแบ็กซังเลยดีไหมอ่ะ ผมมองว่าฟีดยังไม่พอนะครับอีกอย่างผมมองว่า จะให้จินซองเก่งกว่าจางมันก็ส่วนตัวผมให้ยากเหมือนกันนะเว้ยคือส่วนตัวผมอวยต้องบอกก่อนผมอวยวาสโก้ใช่ไหมแต่ว่ายังไงผมก็ให้จินซองหน้าวาสโก้อ่ะดูจากทรงมันเก่งกว่านะครับฟีดมันเยอะกว่าไงมันดูดีกว่าฟีดมันอ่ะ แต่ว่าจะให้หน้าจางเลยเหรอวะ จางคือมันเสือกไม่ได้เอาจริงอะไรให้ดูเลยไงภาคเนี้ยอ่ะผมให้เครดิตจินซองหน่อยละกันผมไม่อยู่หน้าจางแต่หลังแบ็กซังไปก่อนนะเพราะอะไรเพราะว่า จางภาคนี้ไม่ค่อยได้โชว์นะครับก็เลยขออนุญาตกดนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพราะสุดท้ายโดยรวมผมมองว่าไอ้พวก tier เนี้ยมันก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากหรอกนั่นดูจากทรงกันนะ ต่อมานะครับผมกับ ใครต่อดีนะครับเป็นในส่วนของนี่หัวหน้ากลุ่มเอ้ยลืมจินโฮบินนะครับจินโฮบินว่ากันตามตรงส่วนตัวผมมองว่า มันเก่งขึ้นนะเว้ยมันพัฒนาขึ้นจนตอนนี้มันบรรลุขั้นหนึ่งแล้วแต่ก็แค่ขั้นหนึ่งไงคือผมมองว่าจานปาร์กอ่ะเขาที่ใส่จินโฮบินที่มันดูจะเก่งพอๆกับเพื่อนมันอ่ะ คือสาเหตุแม่งเป็นเพราะว่าไม่อยากโดนแฟนคลับถล่มเว้ย <laughs> ไม่อยากโดนแฟนคลับถล่มผมว่าแค่นั้นเลยนะครับแต่พูดตามตรงคุณก็เห็นนะครับว่าจานปาเนี่ยแกมีใส่แบบว่า detail เล็กๆน้อยๆนะครับเช่นตอนที่คนอื่นโจมตีเนี่ยนะครับผมมันอาจจะมีอย่างเช่นของวาสโกเนี่ยจะมีแบบแสงทั้งแบบสีฟ้าๆเล็กนึงอ่ะแบบเล็กน้อยนะครับผมที่แสดงถึง speed แล้วก็สีแดงนะครับที่แสดงให้เห็นถึงพละกำลังเนาะแต่ทีนี้คือจินโฮบินน่ะดูจากทรงคือมันมีแค่แบบว่าพละกำลัง pure ๆเลยเว้ยฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะยังบรรลุขั้นหนึ่งอยู่นะตอนนี้เนี่ยส่วนตัวผมนะรู้สึกว่าจินโฮบินเนี่ยยังไม่ถึงเพื่อนเขาเนาะฉะนั้นก็ขออนุญาตให้อยู่หน้าเบสอีไลไปก่อนแล้วกันนะหรือว่าเบสจางนั่นเองนะหรือเอาจริงๆให้อยู่หลังก็ได้อยู่หน้าอยู่หลังผมมองมันพอๆกันนะมันบรรลุประมาณขั้นเดียวเหมือนกันนะในด้านของฝีมือเนาะ